เคยสงสัยไหมครับว่าธุรกิจที่เราคุ้นเคยมากๆเนี่ยบางทีก็ หายไปเลย หรือไม่ก็เปลี่ยนไปเร็วมากจนเราแบบตามไม่ทัน สวัสดีครับ พบกับ OverLapStory กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะครับ คือการล้างกระดานทางธุรกิจ หรือที่เรียกว่า business disruption เราจะอิงจากข้อมูลในบทความธุรกิจ disruption การล้างกระดานและการรับมือเป็นหลักนะครับ ก็จะมาดูกันว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีตัวอย่างอะไรในอดีตบ้าง แล้วอนาคตล่ะ มีอะไรน่าจับตา แล้วที่สำคัญสุดๆ คือ เราจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงดี ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพตรงกัน ขอเริ่มที่คำว่าล้างกระดาน ในเชิงธุรกิจเนี่ย หัวใจหลักๆ ของมันคืออะไรครับ
ค่ะ หัวใจของมันนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มัน รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือนวัตกรรม หรือบางทีก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่แบบพลิกไปเลยนะคะ ซึ่งผลก็คือธุรกิจแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไปต่อไม่ได้ หรือต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลยค่ะ เพื่อให้อยู่รอดได้ ความเร็วกับความแรงนี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมากๆของ disruption
การเปลี่ยนแปลงที่ทั้งแรงทั้งเร็ว พอพูดแบบนี้นึกถึงอดีตนี่มีตัวอย่างชัดๆโผล่มาในหัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในบทความก็ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ อย่างร้านเช่าวิดีโอไงคะ ถูกแทนที่ด้วยพวกบริการสตรีมมิ่งไปเลย มันเปลี่ยนพฤติกรรมคนดูหนังไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ สะดวกกว่าจ่ายเหมาๆไปเลย
อืมหืม แล้วก็มีกรณีกล้องฟิล์มอีกค่ะ อันนี้ก็ชัดมาก โดนกล้องดิจิตอลแล้วก็สมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะแทนที่ไปหมด ทำให้การถ่ายรูปการแชร์รูปมันง่ายขึ้นเยอะ เร็วขึ้นด้วย
ประหยัดกว่าด้วยไม่ต้องล้างฟิล์ม
จริงค่ะ แล้วก็อีกอันคือสื่อสิ่งพิมพ์ ที่คนอ่านก็หันไปหาข่าวออนไลน์กันมากขึ้น มันเร็วกว่าเข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลย
ครับสังเกตว่าตัวอย่างในอดีตพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการเข้าถึงหรือการบริโภคเนาะครับ แต่ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย ดูเหมือนการล้างกระดานรอบใหม่ๆ มันจะกระทบลึกกว่านั้นไหมครับ เหมือนจะลงไปถึงโครงสร้างอาชีพเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลช่วงหลังๆ นี่ชี้ไปทางนั้นเลย อย่างข้อมูลจาก World Economic Forum หรือ WEF นะคะ เขาระบุเลยว่าอาชีพอย่างพนักงานธนาคารที่ทำธุรกรรมพื้นฐานเนี่ยกำลังเสี่ยงสูงเลยใน 5 ปีข้างหน้า ก็เพราะพวก FinTech Mobile Banking แล้วก็ AI ที่เข้ามาช่วยจัดการธุรกรรมเบื้องต้นได้อัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ครับครับ
อีกกลุ่มก็คือธุรกิจขนส่งโลจิสติก ที่ยังใช้คนขับเป็นหลักอยู่เยอะๆอะค่ะ พวกเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ หรือหุ่นยนต์เนี่ยมันพัฒนาเร็วมากนะคะ มีแววว่าจะมาช่วยลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะเลย ซึ่งแน่นอนก็จะกระทบความต้องการพนักงานขับรถในระยะยาวค่ะ
โห
แล้วก็อีกกลุ่มที่ WEF บอกว่าเสี่ยงสูงเหมือนกัน คืองานคีย์ข้อมูลซ้ำๆอะค่ะ เดี๋ยวนี้มีระบบอย่าง RPA หรือ Robotic Process Automation ที่เป็นเหมือนบอทซอฟต์แวร์ทำงานตามโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ได้ มันจัดการงานพวกนี้ได้เร็วกว่าแม่นยำกว่าคนเยอะเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี่มันกระทบโครงสร้างการทำงานแบบตรงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วในมุมกลับกันล่ะครับ มีธุรกิจหรือเทคโนโลยีแบบไหนที่จะกลายมาเป็นผู้ล้างกระดานเจ้าใหม่ๆ ในอนาคตบ้างครับ
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ ในบทความเขาก็คาดการไว้แบ่งตามช่วงเวลาเลยนะคะ ในระยะสัก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เขาคาดว่าจะเป็นยุคของ generative AI หรือ AI ที่สร้างคอนเทนต์เองได้เนี่ยแหละค่ะ จะมาแรงมาก พร้อมๆ กับความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ Machine Learning ที่จะเข้ามาพลิกโฉมอุตสาหกรรมต่างๆ ได้เลย
ครับ AI นี่มาแรงจริง
ใช่ค่ะ ถัดไปในระยะ 10 ปี เขาจะมองไปที่เทรนด์ความยั่งยืน แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy ค่ะ ที่เน้นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ คือแรงกดดันจากผู้บริโภคเอง แล้วก็นโยบายสิ่งแวดล้อมต่างๆ เนี่ย จะผลักดันธุรกิจพวกพลังงานสะอาด อย่างรถ EV หรือโซลาร์เซลล์ให้โตแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ๆ เทรนด์รักโลกนี่เอง
ค่ะ ส่วนในระยะยาวๆ เลย 20 ปีข้างหน้า คาดว่าจะเป็นยุคของเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง หรือ Advanced Biotechnology อย่างพวกการแพทย์เฉพาะบุคคล หรือการผลิตอาหารทางเลือกใหม่ๆ เช่น เนื้อสังเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็การเชื่อมต่อกับโลกเสมือนหรือ Metaverse ที่มันจะสมจริงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะสร้างอุตสาหกรรมหรือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ตอนนี้เรายังนึกภาพไม่ออกเลยก็ได้ค่ะ
โห ภาพอนาคตนี่มันทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆเลยนะครับเนี่ย พอเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแบบนี้แล้ว ทั้งบทความมีคำแนะนำไหมครับว่า เราควรจะเตรียมตัวรับมือกันยังไงดี ทั้งในระดับบุคคลแล้วก็องค์กรเลย
มีคำแนะนำหลักๆ 3 ด้านเลยค่ะ 1 คือเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning ค่ะ กับการปรับทักษะหรือ upskill reskill อันนี้เลี่ยงไม่ได้เลย ต้องเน้นทั้งทักษะเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง data science AI นะคะ แล้วก็ต้องไม่ลืมทักษะที่หุ่นยนต์ยังทำแทนไม่ได้ง่ายๆ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การแก้ปัญหาซับซ้อน
ครับสำคัญมาก
2 คือความคล่องตัวแล้วก็ความกล้าที่จะทดลองหรือ agility and experimentation ค่ะ องค์กรต้องพร้อมปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจ ลองอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นทำ subscription หรือเอาพวก digital services cloud มาใช้เยอะๆ เพื่อให้มันยืดหยุ่นขึ้น ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นค่ะ
ต้องไว ต้องกล้าลอง
ใช่ค่ะ และ 3 คือการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือหรือ collaboration and ecosystems คือแทนที่จะแข่งกันอย่างเดียว อาจจะต้องมองหาการร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยี หรือใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ไปด้วยกันค่ะ
สรุปได้ว่าการล้างกระดานทางธุรกิจนี่มันเป็นเหมือนคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่ ทรงพลังและก็คงหลีกเลี่ยงได้ยากจริง ๆ แต่การที่เราเข้าใจมันแล้วก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอ โดยการเรียนรู้และปรับตัวเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เราไม่ใช่แค่อยู่รอด แต่ยังเติบโตไปกับมันได้ด้วย ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า จากเทรนด์ที่เราคุยคุยกันมาวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น AI ความยั่งยืน เทคโนโลยีชีวภาพหรือโลกเสมือนเนี่ยมีเทคโนโลยีหรือการเปลี่ยนแปลงไหนที่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิต หรือการทำงานของเรามากที่สุดในอีก 10 ปีข้างหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม OverLap Story นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ